สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook คนรักลุงพลป้าแตนได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ อยากให้ตาชาญเดินไปหาตำรวจแล้วบอกว่าช่วงน้องหายลุงอยู่กับตาชาญพาทนายและสื่อไปด้วยให้ทำข่าวถ้าตาชาญทำได้เรื่องจบ โดยภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ถูกต้องครับตายายต้องไปเป็นพยานอย่างเป็นทางการโดยพูดคุยหรือหารือกับทนายให้ทนายพาไปครับ สถานการณ์อย่างนี้ต้องให้ทนายพาไปและออกสื่อ YouTube ให้มากๆตายายอย่าไปเองเลยครับเพราะตำรวจไม่น่าไว้ใจในคดีนี้ ถ้าตายายมัวแต่พูดอยู่ นอกๆเหมือนทุกวันนี้ ไม่เป็นผลหรอกครับถัดมานะครับบอกว่าคดีจบไม่จบอยู่ที่ตาชาญบอกความจริงได้แล้วค่ะคุณตาถัดมานะครับบอกว่าจริงแล้วคดีนี้จะจบง่ายนิดเดียวคือตาชาญยายสมควรต้องไปเป็นพยานว่าช่วงน้องหายเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาแค่นี้ศาลก็ยกฟ้องแล้วตาก็ไม่เสียใครสักคนในครอบครัว ต่อไปก็เป็นหน้าที่ตำรวจหาคนร้ายต่อไปลุงก็รอดออกมาใช้ชีวิตตามปกติ สุขเหมือนคนทั่วไป ถัดมานะครับบอกว่าขอให้ตาชาญไปหาทนาย ให้ทนายพาไปนะ ตาให้ทนายปกป้องตานะ ตำรวจบางคนน่ะไม่น่าไว้วางใจ ไม่ได้ว่าตำรวจทุกคนนะคะ ตำรวจดีๆก็มีตำรวจไม่ดีก็มีขอให้พูดความจริง ลุงจะได้ไม่มีมลทินติดตัวไปขอความเป็นธรรมให้ลุงนะตาอย่าให้ลุงเป็นแพะเลยนะตาสงสารหลานตาถัดมานะครับบอกว่าค่ะขอให้เทวดาฟ้าดินพ่อปู่แม่ย่าดลจิตดลใจให้ตาชาญพูด ถัดมานะครับบอกว่าเห็นดีด้วยจ้าถัดมานะครับบอกว่า ก็ตำรวจเขาไม่ฟังหรอกครับตำรวจต้องการหาหลักฐานจับลุงพลหรือพยานถ้าพยานหรือหลักฐานอันไหนที่ไม่สามารถจับลุงพลตำรวจก็จะ ไม่นำมาประกอบกับสำนวนพิจารณาถัดมานะครับบอกว่าแล้วพวกเขาจะขุดคุย ตาชาญต่ออีกไม่จบง่ายดอก ความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดได้ไปออกรายการถกไม่เถียง โดยคำถามที่น่าสนใจจากทางพิธีกรที่ได้สอบถามทนายตั้ม มีดังนี้ครับ ทนายตั้มเคยเห็นสำนวนมาก่อนหรือเปล่า ทนายตั้มตอบว่า ผมไม่เคยเห็นสำนวนคดีมาก่อน เรื่องนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงมาดูคดีด้วยตัวเอง มันต้องเป็นความลับอยู่แล้ว คนอย่างผมไม่มีสิทธิ์ไปรู้ได้แน่นอน จากที่ผมไปสืบเสาะข้อมูลมาจากสื่อหรืออะไรอื่นๆน่ะ ที่มันมีมันไม่ใช่หลักฐานสำคัญที่จะสามารถเอาผิดได้เลย คำถามถัดมา กังขากับการออกหมายจับหรือไม่ ทนายตั้มตอบว่า ก่อนตำรวจจะออกหมายจับไม่ได้มั่นใจสำนวนตัวเอง ได้ไปปรึกษาหน่วยงานหนึ่งน่ะถึงสองครั้ง ว่าเรื่องนี้ออกหมายจับได้หรือเปล่า และเรื่องซินโคตรอน มันไม่สามารถระบุอัตลักษณ์ของบุคคลได้ มันไม่ได้แม่นยำ เหมือน ดี เอ็น เอ ทั่วโลกแทบไม่เคยใช้ ถ้าใช้ในคดีลุงพล ก็เหมือนกับว่าลุงพลเป็นหนูทดลอง คำถามถัดมา ทำไมถึงเชื่อว่าตำรวจไม่เป็นกลางหรือ ทนายตั้มก็ตอบว่า ผมดูจากทุกอย่างประกอบกัน ตั้งแต่การพยายามใช้วิธีการออกหมายจับ แล้วให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ไปที่บ้านของลุงพลจำนวนมาก ทำให้ลุงพลดูเป็นผู้ร้าย แถมในบ้านเราใครที่โดนออกหมายจับ ชาวบ้านก็มองว่าเป็นผู้ร้ายทั้งๆที่ ในอดีตมีผู้ที่ถูกออกหมายจับ แต่ศาลก็ยกฟ้อง การที่แม่น้องชมพู่ยื่นคัดค้านการประกันตัว แม่น้องชมพู่ก็บอกเองว่าตำรวจสั่งให้ทำ และตำรวจก็คัดค้านขึ้นมาจริงๆ ในฐานะทนายความ ผมก็มองว่าเจ้าหน้าที่ก็ไปหาข้อมูลอะไรมาก็ได้ ให้มันโยงไปถึงลุงพล การที่ผู้ร้ายอุ้มตัวน้องชมพู่ขึ้นไป ถ้าเกิดว่าเป็นลุงพลจริงๆน่ะ มันก็ต้องมี ดี เอ็น เอ ลุงพลติดกับตัวน้องชมพู่บ้างแล้ว จริงอยู่ที่ตำรวจไม่จำเป็นต้องออกมาเปิดเผยทั้งหมด ถ้ามีหลักฐานชัดเจนว่าลุงพลกระทำความผิดจริงๆ ไม่เกินหนึ่งเดือนลุงพลโดนจับไปแล้ว เคสนี้ตำรวจไม่เคยสงสัยเลยเหรอ ว่าทำไมไม่มีหลักฐานโยงไปถึงลุงพล จากทางรายการถกไม่เถียงทางช่อง เจ็ด เอช ดี ได้สัมภาษณ์ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด ทนายความของลุงพล ได้สัมภาษณ์ทนายตั้มโดยมีคำถามดังนี้ ทนายตั้มต้องมั่นใจว่าชนะชัวร์ถึงจะรับทำคดีใช่ไหม ทนายตั้มก็ตอบว่า ก่อนที่ผมจะรับทำคดี อะไรก็แล้วแต่ ผมจะมีการตรวจสอบก่อน คดีของลุงพลก็เช่นกัน ไม่ใช่เพราะเป็นลุงพล ผมถึงจะรับทำ ผมได้ลงไปคุยกับลุงพล ไปตรวจดูข้อมูล มั่นใจว่าไม่ใช่ฝีมือลุงพล จึงรับทำคดี คำถามถัดมา ทนายตั้มมีแบ็คดีจริงไหม ทนายตั้มตอบว่าแบ็คไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยครับ มันเกี่ยวกับการที่ผมไปสืบเสาะหาข้อมูลมา ผมถึงรับทำคดีนี้ การเข้าถึงข้อมูลอื่นๆ มันก็มีบ้างครับ แค่รู้ว่าตำรวจรู้สึกอย่างไรกับคดีนี้ แต่ไม่เกี่ยวข้องกับข้อมูลคดี ผมทำคดีนี้มาคนเดียวมาโดยตลอด ถ้าผมมีแบ็คดี ผมไม่โดนผบตรฟ้องร้องกลับมาหรอกครับ คำถามถัดมาเดินเข้าออกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เลยจริงไหม เสมือนมีโต๊ะทำงานอยู่ที่นั่นใช่หรือเปล่า ทนายตั้มก็ตอบว่า ถ้าเกิดผมจะไปสตช.ผมก็ต้องแลกบัตรเหมือนคนทั่วไป และมีธุระด้วย ไม่ใช่ว่านึกอยากจะไปก็เข้าไป ผมก็เข้าไปได้เลย ผมจะไปมีโต๊ะทำงานที่นั่นได้ยังไง คนที่พูดถึงผมน่ะ เขายังไม่มีสำนักงานของเขาเลยครับ ทุกวันนี้น่ะ นอกจากลุงพลจะตกเป็นจำเลยของสังคมแล้ว ผมเองในฐานะทนายความของเขาน่ะ ก็ตกเป็นจำเลยของสังคมด้วยเช่นเดียวกัน คำถามถัดมา ในสำนวนของตำรวจกังวลข้อไหนบ้าง ทนายตั้มตอบว่า ไม่กังวลสักเรื่องเลยครับ ผมอยากให้เรื่องนี้ไปสู่ศาลไวๆด้วยซ้ำ ไม่ใช่แค่ลุงพลที่ตกเป็นจำเลยของสังคมเท่านั้น ทนายของลุงพลเองน่ะก็อยู่ในสถานะเดียวกันครับ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ที่มีความเกี่ยวข้องกับลุงพลดังนี้ครับ ตลกร้าย วันนี้ สิบสี่ มิถุนายน หกสี่ เจ้าหน้าที่ป่าไม้นำสำเนาคำร้องคดีไม้มะค่าแต้มาปิดที่บ้านผู้ใหญ่ ป่าไม้ทำได้ไง งงชิบหาย ก็คดีนี้อัยการนำจำเลยไปฟ้องที่ศาลมุกดาหารแล้วนี่ และจำเลยได้รับสำเนาคำฟ้องแล้ว ดังนั้นการที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ไปเอาสำเนาฟ้องมาปิดที่บ้านผู้ใหญ่ ใช้อำนาจหรือระเบียบอะไรมาทำเช่นนี้ มันประจานกันนะ โดยภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า มันบ้าไปแล้ว คนถัดมานะครับบอกว่า กลัวข่าวจะเงียบมั้งคะ ช่วงกักตัว ถัดมานะครับบอกว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ประเทศนี้น่ะ คนรวยทำอะไรก็ได้เหรอ ถัดมานะครับบอกว่า กลุ่มป่วนไงคะ ที่ทำได้น่ะ พวกที่ยกเท้าใส่หน้าเขาที่บ้านคนอื่น ถัดมานะครับบอกว่า เหนื่อยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า น่าจะขยันมากไปนะคะ ถัดมานะครับบอกว่า แบบนี้ต้องเอาผิดเจ้าหน้าที่ค่ะ ท่านทนาย ถัดมานะครับบอกว่า นั่นสิคะ งงเหมือนกัน รอคำตอบจากทนายอยู่ค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า บ้านนี้เมืองนี้มาถึงจุดนี้ได้ยังไง ความยุติธรรมอยู่ที่ไหน ที่สำคัญสื่อมาก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาติดสำเนา หมายฟ้องสื่อรู้ได้ไงสรุปยังไงถัดมานะครับบอกว่าเหี้ยคองเมืองครับถัดมานะครับบอกว่าข้าราชการเหมือนเทวดาจะใช้อำนาจกับใครก็ได้หรือครับ ถัดมานะครับบอกว่าพวกมันจะกลั่นแกล้งเขาไปถึงไหนถัดมานะครับบอกว่า คดีอะไรที่เกี่ยวกับลุงพลน่ะมันมีอะไรแปลกๆหลายอย่างถัดมานะครับบอกว่าจ้องจะเล่นงานลุงทุกอย่างน่าสงสารถัดมานะครับบอกว่า เมืองเกิดอะไรขึ้นกับเมืองไทย ทำไมน่ะถึงเป็นแบบนี้ไปได้งงถัดมานะครับบอกว่าประเทศไทยนี้ มีจังหวัดเดียวที่ตรูสับสนมากคือพวกเขาทำอะไรในเวลานี้รังแกประชาชนที่เขาไม่มีทางสู้หรือทุกๆอย่างน่ะทุกๆคดียัดให้คนคนเดียวถัดมานะครับบอกว่า หมู่บ้านที่เจ้าหน้าที่รุมยำชาวบ้านธรรมดาเห็นเห็นอิทธิพลหรือมาเฟียถัดมานะครับบอกว่าแปลว่าหมู่บ้านนี้และคดีนี้มีอิทธิพล พอสมควรถัดมานะครับบอกว่า อะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เคยเห็นที่บ้านกกอกนี่แหละมีคดีแปลกๆเกิดขึ้นถัดมานะครับบอกว่าทำไมนักข่าวรู้เรื่องก่อนผู้ใหญ่บ้านมีนักข่าวมาทำอีกถัดมานะครับบอกว่าเดี๋ยวทนายสมเกียรติจัดการแน่ถัดมานะครับบอกว่า น่าสงสารชัยพลนะทำอะไรก็ผิดไปหมด ถัดมานะครับบอกว่า ไม้ลอยมาตามน้ำ ก็ผิดที่สร้างก็ผิด มีอยู่นิดหน่อยก็ผิด